กระผมอยู่วัด นิคมดงบังอำเภอโพนพิสัย ที่นั่นอาจารย์ผมถือโบราณมากเพราะใกล้ประเทศลาว ท่านให้ผมถือครองผ้าสามผืนตอนเย็นคุมผ้าสามผืนแล้วกล่าวพุทโธเมนาโถถึงสังโฆพุทธคุณังสังฆคุณัง กล่าว สังวิทาปุกายปะ อาปะปามจุปะ ยาวมากจนเอวังตังสังฆาติ ยังเป็นยาปัญญาปรมีอธิษฐานแล้วก็คลองบาทต่อในพระไตรปิฎกมีไหมและทำแล้วมีอานิสงส์อะไร อันนี้เป็นคลองโบราณที่พระสมัยโบราณของเราสืบศาสนามาให้พวกเรา อันนี้เป็นไปเพื่อศรัทธาหล่อเลี้ยงจิตใจไว้ ให้มั่นคงในศาสนาแต่ไม่เป็นไปเพื่อให้เกิดปัญญาอะไร บางครั้งพุทธศาสนานี้สืบทอดไว้ให้เราด้วยศรัทธา แต่ศาสนาพุทธศาสนานี้จะอยู่เพียงศรัทธาไม่ได้ศรัทธาพุทธศาสนาจะต้องเป็นศรัทธาให้เป็นร่องเป็นร่องไหลของปัญญาไม่ใช่ศรัทธาสุดๆอุดตัน อย่างศรัทธาพระเจ้าเป็นอะไรก็พระเจ้าพระเจ้านี่สุด ศรัทธาพระพุทธเจ้า ตถาคตโพธิศรัทธา ศรัทธาพระพุทธเจ้าความรู้ของท่านท่านบอกว่า สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเกิดจากเหตุ เมื่อมีอะไรเกิดขึ้นจะต้องหวนถึงเหตุ จะต้องจัดการกับเหตุเพื่อนำไปสู่ผล เพราะนั้นศรัทธาของพุทธศาสนา จึงเป็นศรัทธาเหมือนขุดร่องไหลให้แก่ปัญญาเพื่อจะแปลสภาพมาเป็นปัญญา เพราะฉะนั้นที่ท่านถือมาอย่างนี้ก็เป็นกลวิธีให้ลูกหลาน ได้มั่นคงในศาสนาได้สืบทอดแต่จะมีปัญญาไหลนี่กำลังจะไหลไปหาปัญญาแล้วเนี่ยมาถามเดี๋ยวนี้ ความจริงนั้น ใน รอบๆลุ่มแม่น้ำโขงในถือมาอย่างนี้ จริงๆแล้วท่านบอกว่าพุทโธเมนาโถ มันก็มีความหมายบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ธัมโมเมสังโฆเมพุทธคุณังสังฆธรรมคุณังสังฆคุณัง ทั้งหมดนี้พรรณนาถึงคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระรัตนตรัย แต่เป็นร่องของศรัทธาให้ไหลไปสู่ปัญญาเพื่อจะสอบถาม ตรงนี้บอกว่าสังวิทาปุกายะปะ เป็นอักษรย่อของคัมภีร์ สังนี่มาจากคำว่าสังคีนี วิมาจากคำว่าวิพัง ทามาจากคำว่าธาตุกถา ปุมาจากคำว่าปุคละบัญญัติกะมาจากคำว่ากถาวัตถุยะมาจากคำว่ายามกปะแปลว่าปัฏฐานอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ ขี่ข้านบอกก็เลยเอามาหย่อสังวิทาปุกายปะพระท่าน บาดนี้ก็ไปเปิดอ่านบางทีบาดนี้ตั้งแต่เล่มที่34ไปจนถึงเล่มที่45สุดท้าย to the end พระไตรปิฎกมันปริมาณเท่านี้บอก เพิ่น เฮ็ดลูกกุญแจสตาร์ทไว้ให้ ต่อมาอาปะปามัจจุปะ อันนี้เป็นคัมภีร์พระวินัยอาทิกรรม ปะนี่มาจากคำว่าปริวารวรรค มะนี่มาจากคำว่ามหาวรรค ปานี่มาจากคำว่า ปาจิตี มะนี่มาจากคำว่ามหาวรรค จุนี่มาจากคำว่าจุลวรรค ปะนี่มาจากคำว่า ปริวารวรรค เป็นคัมภีร์พระวินัยตั้งแต่เล่มที่1ถึงเล่มที่8ขันธิเกวินเยเจวะ หลังจากนั้นก็มีปริวาเรจมาติเก นี่ท่านนะคำกุญแจสตาร์ทไว้ให้พวกเราเข้าไปสนใจ ต่อมาก็มีทีมะสังอังคุ ทีนิทีฆนิกายพระสูตรตั้งแต่เล่มที่9พรหมชาลสูตรเป็นต้นไป อังอังคุตตรนิกายมะมัชฌิมนิกาย ทีมะมะมัชฌิมนิกายสังสังยุตตนิกายอังอังคุตตรนิกายคุคุตกนิกาย5คัมภีร์ ตั้งแต่เล่มที่9ไปจนถึงเล่มที่33เพราะฉะนั้นเว้าจนตายกับบ่หูจักหยังแต่พอมาถามอย่างนี้ก็จะเริ่มเป็นร่องไหลของปัญญา ก็ได้อานิสงส์ให้มาถามนี่แล้วอานิสงส์มันก็ได้ที่บอกว่าได้อานิสงส์ยังแน่อานิสงส์คือผลประโยชน์มีศรัทธาเชื่อไว้ก่อน ตอนนี้เริ่มจะไหลไปสู่ปัญญาแล้วบ่ต้องเว้าก็ได้เด้อบาทนี้ ยามมื้อเช้าเพิ่นให้ข้องบาทว่าจังได อุ้มบาทได้ผมก็ได้เฮี้ยนอยู่ได้แต่ก่อน ไปบิณฑบาตกับเป่าซะก่อนแต่บาทคองบาทว่าซั่น ปุพพันเหปิณฑปาตัญจะ ว่าซั่น เป่าใส่บาทหมานปานยังว่าซั่น พอเรามาแปลดูทีเนี่ยมาแปลดู ปุพพันเหปิณฑปานันจะแปลว่ายามมื้อเช้าไปบิณฑบาตมากินเด้อว่าซั่น ห้วย บ่เสกมันก็สิไปอยู่ตัวบาทเนี่ย คันบ่เสกบ่หมานเด้ว่าซั่น โตปันแห้งขังบัดนี้ได้เป่าละมึงมื้อนี้ได้ข้าวต้มโลดว่าซั่น ก็อุ่นใจ เอาผ่านไปนะ